อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัดมหาชน สนับสนุนรายการโดย บี แอนด์ บี Cleaning Home
สวัสดีค่ะดิฉันพินัชการทองพัวพบกับรายการปัญญาศรัทธาธรรมนะคะวันนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปบอกไปว่าชีวิตหลังเกษียณนะคะวันนี้แขกรับเชิญของเราดูเดือดมากๆเลยก็ขออนุญาตแนะนำคุณอุไรเชื้อชาตินะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพมค่ะ
ก็วันนี้แสดงความคือเรียกว่าดีใจนะที่ได้มาพูดคุยในเรื่องของชีวิตหลังเกษียณ
ค่ะค่ะ
นะตัวจริงสวยมากๆเลยนะคะก็ขออนุญาตแนะนำนะคะ
นะคะขอบคุณค่ะ
gift voucher นะคะเป็นผู้สนับสนุนหลักของรายการน้องแพมปัญญาศรัทธาธรรม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาท
ค่ะขอบคุณค่ะ
กำจัดไรฝุ่นที่บ้าน
ค่ะขอบ
ดูดฝุ่นนะคะขอบคุณมากเลยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณอุไรคะอยากให้คุณอุไรนะคะเล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังสักนิดนึงนะคะว่ามีที่ไปที่มาอย่างไรเอ่ยหลังจากชีวิตเกษียณเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คือก็สุดท้ายตำแหน่งสุดท้ายอะนะคะ
ตำแหน่งสุดท้ายค่ะ
ตำแหน่งสุดท้ายเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ที่ โรงเรียนวัดสามไม้แดง
ค่ะ
อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทค่ะ
จังหวัดชัยนาทค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ย้ายมาหลายจังหวัด
ค่ะ
ตั้งแต่ เป็นคนนครศรีธรรมราชนะคะ
ค่ะ
ภูมิลำเนาดั้งเดิมเนี่ยอยู่นครศรีธรรมราช
ค่ะ
จบการศึกษาปริญญาตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วก็รับราชการที่นครศรีธรรมราชสองปีแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่สมุทรปราการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมืองมอญค่ะพระประแดง
ค่ะ
สิบปีแล้วก็ย้ายไปอยู่สุพรรณบุรี
ค่ะ
สิบห้าปีค่ะ
สิบห้าปี
สิบห้าปีแล้วหลังจากนั้นสอบผู้อำนวยการโรงเรียนได้สอบตั้งแต่ครูใหญ่อาจารย์ใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็ย้ายไปอยู่สุราษฎร์ธานี
ค่ะ
สามปี
ค่ะ
สามปีย้ายไปอยู่ที่ชลบุรีสี่ปีนะคะแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ ที่ชัยนาท
ที่ชัยนาท
เป็นจังหวัดสุดท้ายสี่ปีก่อนเกษียณอายุ
ค่ะ
ที่ที่เล่าถึงชีวิตที่หกระหกระเหินให้ฟังเนี่ยนะคะประมาณเจ็ดจังหวัดที่ย้ายอยู่เนี่ย
ค่ะ เจ็ดจังหวัด ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะค่ะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆหนึ่งสมองสองมือที่เราไปที่ไหนแล้วเนี่ยเราจะต้องต่อสู้
สำใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับงานในหน้าที่
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
ค่ะ
ที่ใหญ่มากในมองในแง่ว่าการเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย หมายถึงว่าเราต้องทำโรงเรียนให้มีคุณภาพ
ค่ะ
ให้เป็นพี่ที่ยอมรับของผู้ปกครอง
ค่ะ
ให้เด็กเราเนี่ยหมายถึงว่าเป็นทั้งคนดีและคนเก่ง
ค่ะ
สร้างเยาวชนให้กับชาติและแผ่นดินเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นภาระหนักมาก หมายถึงว่ามันเป็นโจทย์ที่เราจะต้องเออบริหารจัดการเขาเรียกว่าทั้งครูใช่ไหมคะก็ต้องให้ความร่วมมือกับเรา
ค่ะ ค่ะ
เพราะงานหน้าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นงานที่เราทำคนเดียวไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราทำคนเดียวไม่ได้เนี่ยเราต้องอาศัยครู ครูต้องให้ความร่วมมือเราต้องได้ใจเขาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณธรรมที่สำคัญที่สุดของการทำงานในขณะที่เป็นผู้บริหารเนี่ยคือความเมตตา
คือความเมตตา
ความเมตตาอันดับแรกเลยที่ทำให้มีความสุขเนี่ย
ค่ะ
คือเราเมตตาต่อเด็กก่อนใช่ไหมคะเรารักรู้สึกว่าเราอยากให้เขาเป็นเป็นเด็กดีอ่ะรักเขาเสมือนลูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะเป็นคนที่มีครอบครัวแหละแต่ว่าไม่มีลูก
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับพ่อแม่เขาเอากล่องดวงใจของเขามาฝากเราไว้
ค่ะ
เราก็ต้องทำงานหนักนะคะมัน
มันลึกซึ้งมากเลยใช่ไหม
ลึกซึ้งมากเลยเรื่องนี้ค่ะ
คุณอุไร ถึง
ถึงรู้สึก
จะร้องไห้เลยใช่ไหมคะคือเราสัมผัสถึงความ
ค่ะ ประทับใจ
ความรักความเมตตาที่มีต่อเด็กนักเรียนใช่ไหมคะ
ว่าค่ะใช่ใช่ ใช่แล้ว ถึงหนักแค่ไหนเราก็มีความสุข
ค่ะ
ตลอดสามสิบเจ็ดปีนะคะ
สามสิบเจ็ดปี
เป็นเป็นครูมาสามสิบเจ็ดปีเกษียณอายุเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี่เอง
ค่ะ
ตอนนี้อายุหกสิบสองปี
แต่หน้าเด็กมากๆเลยนะคะ
แต่ก็ แต่ก็ยังมีกำลัง
มีกำลังค่ะ
สำคัญยังมีกำลังที่อยากจะทำงานตรงนี้อีกนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเอ๊ะหลังเกษียณเนี่ยเราทำยังไงที่จะทำเลือกจะเลือกงาน
ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกเลยเราต้องเลือกงานที่เราถนัดก่อน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
งานที่เราถนัดก็คือไพ่ยิปซี
ค่ะ
ดูหมอดูนะคะ
ดูหมอดู
ดูหมอดูเพราะว่าคิดว่าโหราศาสตร์เนี่ยเราจะมองว่าเป็นเรื่องงมงาย
ค่ะ
แต่บางครั้งเราต้องมองว่ามันเป็นเหมือน counseling อ่ะ
ค่ะ
เป็นการเป็นที่ปรึกษาให้กับคนที่เขามีความทุกข์
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีตั้งแต่ปีสี่เจ็ดก่อนเกษียณนั้นสองก่อนเกษียณตั้งสองพันห้าร้อย
สี่เจ็ดก่อนเกษียณ คือว่าคิดไว้เรียบร้อยแล้วว่าหลังเกษียณกับหลังเกษียณเนี่ยค่ะคือต้องจะต้องทำยังไงบ้างใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้ว จะต้อง คือชอบอยู่แล้ว
ค่ะ
ขณะที่รับราชการเป็นผู้บริหารก็ฝึกฝึกวิชาโหราศาสตร์อยู่แล้วก็หลังเกษียณมีกศนวังทองหลางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผอ.กศนวังทองหลางเขาก็ สนิทกันคุ้นเคยกันตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาโทด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าผอ.เกษียณแล้วยังไงก็มาช่วยหนูสอนวิชาชีพไพ่ยิปซีนะ
ค่ะ
ก็รับปากกับเขานะคะพอหลังเกษียณก็ก็มาทำจริงๆ
ค่ะ
ตอนนี้ สิ่งที่ทำอยู่หลังเกษียณก็คือการสอนวิชาชีพไพ่ยิปซี
ค่ะ
ให้กับกศน.วังทองหลางนะคะที่กทมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ สิ่งที่ทำหลังเกษียณ ข้อที่สองที่ตั้งใจไว้คือการฝึกภาษาอังกฤษ
ฝึกภาษาอังกฤษ
การสอนภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็ให้ให้สามารถจะถ่ายทอดไปให้กับเด็กรุ่นหลังได้อีกคือทำยังไงให้ครูครูไทยสอนภาษาอังกฤษเก่ง
ค่ะ
ก็เป็นความหวังตั้งใจอีกอย่างหนึ่งที่กำลังดำเนินการอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะ นัดกับน้องๆที่ยังเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนกันอยู่ว่าเราจะหาวิธีการยังไงให้ครูไทยเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเก่ง
ค่ะ
แล้วก็สื่อสารภาษาอังกฤษ ในชั้นเรียนให้ได้ถ้าตราบใดที่ครูไทยยังพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเนี่ยอย่าไปหวังว่าเด็กไทยจะพูดภาษาอังกฤษเก่งใช่ไหมคะน้องแพม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือเรื่องจริงเพราะนี่คือความหวังสองอย่าง
ค่ะ
ที่ชีวิตหลังเกษียณตั้งเป้าหมายไว้ว่าต้องทำให้สำเร็จให้ได้
ต้องทำให้สำเร็จให้ได้
ค่ะคือหนึ่งต้องเป็นหมอดูไพ่ยิปซีที่แม่นยำ
ค่ะ
แล้วก็เอาเรื่องของการ ดูหมอดูเนี่ยไพ่ยิปซีเนี่ย
ค่ะ
มาช่วยเหลือคนอื่นที่เขาทุกข์ยากแล้วก็เอาพุทธศาสนาเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาทุกข์เขา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ข้อที่สองก็คือการที่จะฝึกอบรมวิการพูดภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ให้กับครูผู้สอนแล้วก็เด็กนักเรียนอะไรเป็นเหมือนจิตอาสาที่จะช่วยเพราะขณะนี้เนี่ยกำลังไปช่วย
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ภาษาอังกฤษเขาสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติ
ค่ะ
ไอ้ที่ไปสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติเนี่ยเนื่องจากว่าเราจะได้ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะหมายถึงว่าเราเราฝึกภาษาอังกฤษให้กับตัวเราแล้วเราฝึกภาษาไทยให้กับเขาเป็นการแลกเปลี่ยนกันนี่คือสองอย่างที่จะทำหลังเกษียณ
ค่ะ อืมค่ะ หลังเกษียณค่ะ
แต่ข้อสำคัญที่ ที่สามารถทำงานตรงนี้ได้เพราะค่อนข้างจะมีสุขภาพที่แข็งแรง
ค่ะ
ไม่มีโรคประจำตัวอะไร
ค่ะ
ก็คิดว่าในเมื่อเรายังคงมีกำลังแข็งแรงอยู่
ค่ะ
เราก็ควรที่จะทำประโยชน์ให้กับ ชาติบ้านเมืองให้กับส่วนรวมให้มากที่สุดค่ะน้องแพมค่ะ
ค่ะ อืม ถ้าพูดถึงแล้ว ก่อนเกษียณกับ กับหลังเกษียณค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากเลย เพราะว่า สามสิบเจ็ด ปีที่ใช้ในการทำงาน
ค่ะ
ที่ใช้ลงทั้งแรงกายแรงใจในการ อบรมบ่มในการของเด็กนักเรียนทุกๆคนถือว่ายากมากๆนะคะ
ค่ะค่ะ
คือคือสังเกตเห็นเห็นครูหรือว่าอาจารย์หลายๆท่านตามสถานที่ต่างๆเอาตรงๆเลยค่ะคุณอุไรคือเงินเดือนน้อยเอาตรงๆนะคะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าด้วยความใส่ใจด้วยความเมตตาอย่างที่คุณอุไรบอก
ค่ะ
คือทำให้เด็กเยาวชนของเรานี่แหละ
ค่ะ
สามารถขยับขยายในเรื่องของการศึกษา
ค่ะ
สามารถก้าวเข้าสู่ระดับประเทศหรือว่าก้าวเข้าสู่ระดับโลก
ค่ะ ค่ะ
ที่ทันของชาวต่างชาติได้
ค่ะ
อันนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องใช่ไหมคะคุณอุไร
ค่ะ ค่ะอันนี้คือคือที่ที่เรียนให้ทราบนะว่ามันเป็นความเครียด
ค่ะ
เมื่อมีเป้าหมายไว้ว่าจะต้องพัฒนาให้ทัดเทียม
ค่ะ
กับ โรงเรียนอื่นๆหรือว่าให้ผ่านเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้เนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องต้อง เตรียมความพร้อมในหลายๆเรื่อง
ค่ะ
ทั้งเตรียมครูทั้งอบรมครูทั้ง ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองทั้งชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยตรงนั้นจะขอเรียนว่าเขาเรียกว่าหน้าดำคล้ำเครียดนะครับ
ค่ะ หน้าดำคร่ำเครียด
หน้าดำคล้ำเครียดโน่นนี่นั่นทุกอย่างเนี่ยแทบจะชีวิตเนี่ยขาดความเป็นอิสระ
ค่ะ
ในระหว่างการทำงานเนี่ยข้าราชการทุกคนจะรู้ว่าทุกอย่างต้องถูกบีบ
ค่ะ
ต้องถูกบีบด้วยกฎระเบียบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยมันทำให้เราขาดอิสรภาพเหมือนงานบางอย่างที่เราอยากทำก็ก็ไม่สามารถจะทำได้ในช่วงนั้นเราก็ต้องมัวแต่มุ่งเน้นอยู่กับเรื่องงานเด็กเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาคุณภาพของเด็กการพัฒนาการศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยตามนโยบาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของกระทรวงศึกษาธิการในแต่ละปีตามนโยบายของของรัฐบาลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยพอหลังจากเกษียณเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อีกรูปแบบหนึ่ง
เรียกว่าอิสระขึ้นเหมือนโอ้โหโล่งใช่ไหมฮะโล่งแต่บนความเป็นอิสระเนี่ย
ค่ะ
มันก็หมายถึงว่าถ้าเราปล่อยให้เวลาผ่านไปวันวันหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่าเรามองในแง่เราชีวิตเราไร้ค่า ไม่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรมากก็เลยถึงได้มาเรียนให้ทราบความบนความอิสระเนี่ยเราก็ต้องมีเป้าหมาย
ค่ะ
ว่าเราต้องทำชีวิตแต่ละวันของเราให้มีประโยชน์นะ
ค่ะ
อย่าให้มันผ่านไปวันวันหนึ่งโดยที่ที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย
ค่ะ
นะคะนี่แต่ว่า ก็เลือกอย่างที่บอกให้ว่าหนึ่ง การทำบุญ
ค่ะ
การที่มีเวลาที่จะได้มีไปเวลาไปทำบุญมากขึ้น
ค่ะ
ในวันสำคัญทางศาสนาเนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยขาดแล้วก็ไปปฏิบัติธรรม ตามวัดต่างๆเนี่ยก็ไปเทศกาลอย่างที่เรียนให้ทราบว่าในแต่ละเดือนเนี่ยตั้งแต่
ค่ะ
เกษียณมาเนี่ยมีกิจกรรมตลอดเวลานะคะนอกจากจะสอนไพ่ยิปซีอย่างที่เรียนให้ทราบนอกจากจะไปสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นจิตอาสาที่เป็นคณะกรรมการของชุมชน
ค่ะ
ชุมชนวังทองที่จะไปอยู่เนี่ยน้องๆเขาก็เห็นว่า เกษียณอายุแล้วว่างคือแต่ละคนก็คิดว่าเราเกษียณอายุแล้วเนี่ยมีเวลาว่างมากก็จะดึงไปโน่นนี่นั่นใช่ไหมฮะไปช่วยงานจนกระทั่งพอดูปฏิทินของตัวเองในแต่ละเดือนแล้วก็แทบจะไม่มีตารางเวลาว่างให้กับตัวเองเลยนะคะ
ค่ะ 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 ถือว่าเยอะมากๆ
เยอะมากๆค่ะแต่ก็เต็มใจ
ค่ะ เต็มใจ
แต่ก็ชอบค่ะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเรามีคุณค่า
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่อยากให้ทุกท่านที่อยู่ในวัยเกษียณอายุเนี่ย
ค่ะ
ได้มองตัวเองแล้วก็ ทำงานในแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่า
ค่ะ
แล้วก็เกิดประโยชน์กับผู้อื่น
ค่ะ
ตอนนี้ต้องอยู่ในวัยที่ยิ่งถ้าคนที่เขามีลูกหลานนะก็ไม่เป็นไรนะคะก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่กับครอบครัว
ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็เป็นความสุขอีกแบบนึง
เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งก็
ที่ได้อยู่กับครอบครัว
อยู่กับครอบครัว
ค่ะ
ก็คือสร้างครอบครัวซึ่งเป็นหน่วยเล็กๆของเราเนี่ย
ค่ะ
ให้มีคุณภาพ
ค่ะ
ให้เป็นคนดี
ค่ะ
ให้ลูกเป็นคนดีให้หลานเป็นคนดีใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไม่มีลูกไม่มีหลานเนี่ยเราต้องไม่ทำชีวิตให้เหงาหงอย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องต้องทำตัวให้มีคุณค่าทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม
ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขนะคะ
ค่ะ เห็นได้ข่าวว่าจับพลัดจับผลูได้ไปเรียนในเรื่องของหลักขูดหลักสูตรครูสมาธิใช่ไหมคะของหลวงพ่อวิริยังเป็นไปเป็นมายังไงเอ่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือหลักสูตรครูสมาธิเนี่ยสนใจมาตั้งแต่ยังไม่เกษียณนะคะ
ค่ะ
ยังไม่เกษียณตอนนั้นเนี่ยพานักเรียนมาเข้าค่ายปฏิบัติธรรมที่วัด
ค่ะ
ธรรมมงคลของหลวงพ่อวิริยังก็เห็นเขาประกาศรับสมัครครูสมาธินะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังนึกว่าอุ้ยทั้งหกเดือนเราคงไม่มีเวลานะคะในความที่ข้อจำกัดของการรับราชการเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คงไม่มีเวลามาเรียนแน่เลยก็เลยตั้งใจไว้แล้วว่าหลังเกษียณเนี่ยจะต้องมาเป็น มาเรียนนะคะเพื่อที่จะพัฒนาตัวเราเองทำความเข้าใจว่าครูสมาธิคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เขาจะเน้นในเรื่องอะไรบ้างเพราะตั้งใจว่าหลังเกษียณเนี่ยจะต้องศึกษาธรรมะแบบเข้มข้นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสนใจอยู่แล้วก่อนหน้านี้ตอนที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนก็เน้นคุณธรรมนำความรู้
ค่ะ
นะคะเพราะถือว่าถ้าตราบใดที่เด็กคุณมีคุณธรรมแล้วก็ไม่ยากที่เขาจะพัฒนาให้เขามีความรู้
ค่ะ
ก็เลยมาสนใจแล้วก็เรียนรุ่นที่สามสิบห้านะคะรุ่นที่สามสิบห้า
ค่ะ
ปัญจติงสโม
ค่ะ
วิเศษพลนะคะ
แปลว่าอะไรคะคุณอุไร
ก็คือสามสิบห้าที่ว่ามีพลังที่วิเศษอะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ก็เมื่อจบไปเมื่อเมื่อตอน กุมภาพันธ์ห้าแปดนี่เองค่ะแล้วก็ขึ้นไปดอย
ค่ะ ดอยอินทนนท์ค่ะ
ดอยอินทนนท์ค่ะแต่ที่สำคัญเนี่ยเป็นเรื่องของการครูสมาธิในทัศนะของหลวงพ่อเนี่ยสุดยอดเลย
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ได้เป็นครูสอนคนอื่นแต่เป็นครูสอนใจเราเอง
ค่ะ ค่ะ
สอนตัวเราเองค่ะสำคัญมาก
ค่ะ อืม
เรื่องของการทุกคนเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ เรามาดูใจเราเองแล้วเนี่ย
ค่ะ
ความทุกข์ของเราจะลดลงเพราะว่าเราไม่ไปโทษสิ่งที่อยู่ภายนอก
ค่ะ
แต่เราพยายามทำใจของเราให้ยอมรับให้ได้
ค่ะ
กับการที่จะอยู่กับผู้อื่นให้มีความสุขค่ะตรงนี้จะจะเป็นสิ่งที่คิดว่าถ้าเราสามารถจะดูใจตัวเองตลอดเวลาว่าขณะนี้เนี่ยใจเราเนี่ย คิดบวกหรือคิดลบกับสิ่งที่อยู่ภายนอก
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เรามีความสุขกับเขา
ค่ะ
เรามีความรักและมีความเมตตาต่อกันเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เรามีรอยยิ้มที่ที่จริงใจนะคะเราสามารถยิ้มให้คนอื่นได้และก็พูด ให้กำลังใจเขาอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะจะ มีความสุขกันทั้งสองฝ่ายคนที่อยู่กับเราก็มีความสุขเราอยู่กับคนอื่นก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยากอยากให้บอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะคุณอุไรว่าหลักในการครองตนสั้นๆเนี่ยคุณพี่อุไรใช้หลักตัวไหนเอ่ย
ที่ทำให้
ใช่เห็นพูดจาแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสคือเป็นคนอารมณ์ดีมากๆเลย
ก็ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คืออันดับแรกเลยก็คือ ยอมรับ ตัวเราเองก่อนว่า
ค่ะ
จะสุขจะทุกข์อยู่ที่ใจ
ค่ะ
เราทำใจของเราในแต่ละวัน ให้มีความสุข
ค่ะ
เมื่อไหร่ความทุกข์เข้ามาจะเป็นความเครียดหรือความอะไรไม่พอใจเขาเรียกเมื่อเมื่อไหร่โทสะถ้าภาษาธรรมะหน่อยนะคะขอใช้ความโกรธอะไรความไม่พอใจเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราต้องถามใจเราว่าถ้าเราความรู้สึกนี้แล้วทำให้เราทุกข์ไหม
ค่ะ
ถ้าเราทุกข์เนี่ยเราจะต้องไปเราต้องตัดมันออกไป
ค่ะ
ค่ะหรือว่าความอยากได้อะไรความโลภอะไร เป็นปกติที่เราอยากได้โน่นได้นี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเราโลภไปแล้วเราอยากได้แล้วมันทำให้เราทุกข์เนี่ย
และทำไม่ได้ด้วย
เราก็ต้อง แล้วทำไม่ได้ด้วยเมื่ออยากได้แล้วเงินไม่มีพออะไรเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนเงินทองเราก็ตอน หลังเกษียณเนี่ยมันก็มีจำนวนไม่ได้มากนักเขาเรียกเงินบำนาญน่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องอยู่อย่างพอเพียง
ค่ะ
สำคัญมากอยู่อย่างพอเพียงเราต้องรู้ว่าเงินเดือนเราเฉลี่ยแล้วเอาสามสิบไปหารเนี่ยใช่ไหมจะจ่ายได้วันละเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญว่า
ค่ะ
อย่าทำอะไรให้เกินตัว
ค่ะ
อยู่อย่างพอเพียง
ค่ะ
แล้วก็อยู่อย่างพอดีนะคะแล้วก็พยายามที่จะอย่าให้มีความทุกข์เกิดขึ้นในใจเราพยายามตัดมันให้ได้เขาเรียกหมดไม่เหลือแห่งทุกข์
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้ความทุกข์เหลือน้อยที่สุด
ค่ะ
ให้ทำชีวิตให้มีความสุขให้มากค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมพูดถึงคุณอุไรเขาพูดกับพิธีกรนะ กับน้องแพมนะ คือแบบ คือเราสัมผัสได้จากการที่ คือหนึ่งเขาได้ ได้ไปเรียนครูสมาธิโอเคไม่เป็นไร ในตรงจุดนั้น ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่มีโอกาสที่จะไปเรียน
ค่ะ
ก็สามารถทำเองที่บ้านก็ได้
ค่ะ
การอยู่อย่างพอเพียงก็เป็นสุขได้
ค่ะ
การที่เราเขาเรียกว่ากิเลสมาครอบงำมากเกินไป
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเราทำไม่ได้ มันก็ทำให้เราทุกข์ใจนั่นเอง
ค่ะสมาธิสำคัญมาก
ค่ะ
เพราะสมาธิเนี่ยเป็นดูเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะได้ดูใจตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันคิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องอะไรบ้างเขาเรียกว่าหลวงพ่อท่านจะเน้นว่ากรองอารมณ์
ค่ะ
แล้วก็ควบคุมอารมณ์
ค่ะ
เราเมื่อไหร่เราควบคุมอารมณ์เราได้เนี่ยเราก็เริ่มมีความสุขละ
ค่ะ
เราเริ่มจะตัดมันออกไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะเหมือนกับว่าเขาบอกว่า
ค่ะ
ขัดหม้อที่ดำก็ต้องค่อยๆขัดไปกว่ามันจะขาวก็ต้องใช้เวลานะคะเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นโดยการฝึกสมาธินะคะฝึกสมาธิให้จิตอยู่กับอารมณ์เดียว
ค่ะ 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 ค่ะ
อยู่กับคำบริกรรมหรืออะไรและพอมันฟุ้งซ่านไปที่อื่นเราก็ดึงกลับมาที่ใจค่ะอยู่ที่พุทโธแล้วแต่ว่าใครจะถนัดใช้คำบริกรรมอะไรนะคะคุณแพมค่ะ
ดึงกลับมา ค่ะ ถือว่าเวลาก็มีน้อยเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
เวลามีน้อยพูดได้ดีมากๆเลยชอบนะตรงที่ว่าการอยู่อย่างพอเพียง
ขอบคุณมาก ค่ะค่ะ
มันมัน มันโดนใจตรงนี้การอยู่อย่างพอเพียง แต่ส่วนมากคนจะทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะ ก็อยากให้คุณอุไรฝากถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสำหรับชีวิตหลังเกษียณบ้าง
ค่ะ
คนที่เกษียณน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะอยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะเขาบอกว่าชีวิตหลังเกษียณเนี่ยมีหัวใจสำคัญอยู่สองอย่าง
ค่ะ
ก็คือหนึ่งเราทำใจเราให้มีความสุขได้ไหม
ค่ะ
คำถามตัวเอง
ค่ะ
สองสุขภาพต้องดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ
ฝากให้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเมื่อไหร่เรา คิดว่า สุขภาพกายเราไม่ดีเราก็พยายามที่จะ หาวิธีการที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงออกกำลังกายอย่างที่เคยนั่น
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของอาหารค่ะ
ค่ะ
อาหารเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของผู้สูงอายุที่พยายามที่จะกินอาหารให้ถูกสุขลักษณะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตามเวลาแล้วก็ดูว่าถ้าเมื่อไหร่ จิตใจเรา เครียดมีความทุกข์เดี๋ยวเดี๋ยวความ สุขภาพกายจะจะทรุดลงไปด้วย
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์กัน
ค่ะ
อะไรที่เราปล่อยวางได้ก็ปล่อยวาง
ค่ะ
แล้วก็อยู่กับการ ทำประโยชน์ถ้าเกิดว่าออกไปทำประโยชน์นอกบ้านไม่ได้ก็ทำประโยชน์ให้กับลูกหลานที่อยู่ในบ้านค่ะ
ค่ะ
ข
ก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณอุไรเชื้อชาติมากๆเลยนะคะที่เสียสละเวลามีค่าคงเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาในรายการนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ สี่ นะคะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ สี่ ตัวนี้ก็ยังมอบ gift voucher สามพันห้าร้อย บาทกำจัดไรฝุ่นนะคะ ฟรีนะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องเสียตังค์โทรเข้ามา ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ สี่ ก็ยังโทรมาได้เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ยังมอบกันอยู่เพราะว่า เป็นช่วงเข้าหน้าร้อน แล้วก็อากาศก็แปรปรวนก็ทำความสะอาดบ้านนิดนึงก็เป็นผลดีต่อสุขภาพนะก็จะมีหนังสือมอบให้เช่นกันนะคะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า หก ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า หก ก็สามารถโทรเข้ามาได้ คุณผู้ชมรายการปัญญาศรัทธาธรรมมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นแขกรับเชิญท่านใดก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ในช่วงนี้ได้เกิดพายุฤดู